ขอกล่าวทักทายสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอ่อวันนี้มาเจอโกอีฟ <coughs> หลังหวยออกสลายวันนะครับพอดีก็ด้วยติดภารกิจ เสียงก็แหบแห้ง อ่ะเรามา ก็ก่อนอื่นขอแสดงความดีใจ กับท่านที่ ถูก <laughs> แล้วก็โดนไปนะฮะก็ขอให้เฮงๆตลอดไปอ่ะ สำหรับท่านที่ถูกก็คงจะได้ดูทุกๆคลิปนะฮะของโกอีฟ เพราะว่าที่เก่งไปของเราสองห้านะฮะ สองห้าก็ถูกเข้าไปแล้วก็ห้าห้า แต่สองห้าต้องขอโทษนะฮะไม่ได้ไม่ได้ขีดเส้นใต้แล้วก็ไม่ได้เก่งให้ <laughs> แต่ ตัวตรงไอ้สามตัว โกอีฟเต็งไปเก้าสองห้า ออกเป็นหกห้ากลับหัวกลับหางกันซะงั้นแหละเนาะ โอเค สำหรับงวดที่แล้ว ก็ ดีใจกับหลายๆท่านอ้าวเรามาดูตารางของงวดที่แล้ว เลขล่างนะฮะเลขล่างออกห้าห้า นะครับห้าห้า ก็เข้ากับตารางเราตรงๆเลย ข้างขึ้นนะครับข้างขึ้น ข้างขึ้นเข้าไป นะครับผม ส่วน เลขสามตัวออกหก ห้าสองนะครับหกห้าสอง จะเป็นตัวข้างแรมนะครับ บวกกับเลขประจำวัน นะครับเลขประจำวัน สองห้านี่อยู่นี่ นะครับ อ่าอย่างที่โกอีฟเคยบอกครับบางครั้งเนี่ยหวยสามตัวเนี่ย จะเอาทั้งข้างขึ้น และข้างแรมแล้วก็ประจำวันรวมกัน บางงวดแต่บางงวดก็จะมีทั้งข้างแรมแล้วก็เลขประจำวันออกไม่ว่าข้างขึ้นหรือข้างแรมจะ เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วโกอีฟก็เก่งเลขวิ่งเป็นหก กับสอง อ่ะก็มาสองตัวนะครับ มาสองตัว อ่าเข้าสองตัวนะครับผม โอเค ผ่านแล้วผ่านเลยท่านที่ ยังไม่เข้าวิน ยังไม่วินก็ มาลุยกันใหม่สำหรับงวดนี้นะครับลุยกันใหม่เนาะงวดนี้นะครับผม เรา เริ่มกันเลย เรามาดูกันว่างวดนี้แนวทางการซื้อหา จะเป็นไปทางไหนนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับอ่างวดนี้ อย่างนี้เลยตารางประจำวันของงวดนี้เรามาดูกัน นะครับ อืม งวดนี้นะครับ สำหรับเลข ตารางประจำวันของงวดนี้เป็นอย่างนี้นะครับ โกอีฟทำให้แยกเลยฮะ งวดนี้มาทำแยกเลยเป็นข้างแรมนะครับ แรม อ่า เดี๋ยวโกอีฟเขียนนิดนึง อันนี้ข้างขึ้นนะครับ ขึ้น อันนี้แรมนะครับ อันนี้เป็นตารางประจำวัน ซึ่งก็จะมีรวมทั้งประจำวันและก็ข้างขึ้นอยู่ด้วยกันนะครับผม อ่า <coughs> นะ ขอโทษนะครับผม เสียงแห้งครับ <laughs> เสียงแห้งไปเยอะมาก อ่า เอาละครับ มา ทีนี้เราลองมาดู อ่า เลขของ ประจำวันพฤหัส ซึ่งคราวนี้เนี่ยก็จะเป็นวันพุธ นะครับ ซึ่งคราวนี้ก็จะเป็นวันพุธ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันพฤหัสเนี่ย เลขที่ ประจำพฤหัสหน้าในในกลุ่มเลขของวันพฤหัส มีเลขอะไรบ้างนะครับ เลขอะไรบ้างนะ อ่า มา เราเริ่มกันเลยครับผม นะ อ่ะ โกอีฟเริ่มวินให้เลย เนาะ วินให้แล้วท่านใดที่จะเอาไปแตกก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที ส่วน เน้น เดี๋ยวโกอีฟเน้นให้อีกรอบนะครับ เน้นให้อีกรอบ อ้าว โกอีฟเริ่มจาก ตารางกลางแล้วกันเนาะครับเนาะ งวด วันพฤหัสนะครับ โดยมากจะเป็นอย่างนี้เลยครับ อืม ศูนย์สาม นะครับ เริ่มจากศูนย์เลย แล้วก็ศูนย์สี่ เริ่มเลยครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์ เจ็ด นะครับ แล้วมาเป็นศูนย์แปด ศูนย์เก้า อืม ไล่กันทั้ง อ่า นี่ แล้วก็หล่นนะฮะ แล้วก็ตกไป อืม นะครับ เพราะมีบางคนก็มีมาติงว่าเลขนั้นไม่มี <laughs> อ่ะ เขียนให้เลย ให้มันครบนะครับ อืม อ่า ขออภัยนะครับ เจ็บคอ เจ็บคอใช้เสียงเยอะ ใช้พลังเยอะฮะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมาแล้ว ใช้พลังเยอะไปนิดนึง อ่ะ ต่อเลยครับ โกอีฟจะวินไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาตัดให้เหมือนเดิม อ่า ตัดให้เหมือนเดิม ถ้าท่านที่เข้ามาใหม่นะฮะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โกอีฟด้วยนะครับผม ซึ่งท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับ เนื้อหา <laughs> พูดว่าเนื้อหาสาระที่อยู่ข้างใน บางคนที่บางคนอ่าหลายๆท่าน ที่ท่านซื้อถูก เพราะว่าเขาบอกว่าท่านดูหมดเลยนะครับ และอย่าลืมนะฮะฝากแนะนำด้วยนะครับ แนะนำให้โกอีฟด้วย เพราะว่าโกอีฟจะได้มีแนวทางได้ได้นำแนวทางมาให้กับท่าน อย่างนี้ตลอดนะครับ เออ นะครับผมอ่ะต่อต่อเป็นสองสี่ สองห้า นะครับ แล้วก็ สองหก มาไล่มาเลยครับสองเจ็ด ขออนุญาตเป็นสามต่อเลยนะครับ ตรงนี้ จะได้อ่า เสือในที่เยอะนะครับผม ก็เป็น สามเลยแล้วกันครับสามสี่นะครับ อ่าเดี๋ยวรายละเอียด อี พี หน้าเราก็มานั่งคุยเพิ่มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ อี พี หน้าอาจจะมาเราลองมาหา ตัวเด่น สำหรับวันนี้อ่าสำหรับงวด ต่องวดนะครับ แล้วเรามานั่งคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้เราให้แนวทางไปเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเยอะนะครับ เพราะบางท่านก็ ดูนานก็ หงุดหงิด <laughs> เอาละแล้วก็จะเป็น สี่หกนะสี่หก อย่าลืมนะครับสี่หก สี่แปดนะครับ สี่แปดอืม นะครับผม สี่สิบแปดอ้าวเป็นห้าหนึ่งห้าหนึ่งอ่ะตัวซ้ำห้าหนึ่งห้าสองแล้วกันครับตรงนี้ ห้าสองเนาะ อ่านะครับผมห้าสิบสี่ อ่านะครับ เห็นไหมนี่ในนี้โอ้ยขอโทษครับ อืมห้าสิบสี่ เออ นะครับ ห้าสิบหก เออเราว่ากันจับวินให้ก่อนนะครับห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ห้าสิบแปดอ่า อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงนี้หน่อยนึง อ่ามันเต็มนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้าสิบเก้าเลยครับ นะ ห้าสิบเก้า อ่าห้าสิบเก้าเสร็จหกสิบสี่ อ่าหกสิบสี่ หกสิบหก เออ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวจะลืม นะครับโกอีฟให้ไว้ก่อนตัวเดิมแต่ก็ให้ไว้นะครับเผื่อท่าน ไหนยังชอบอยู่จะได้รู้ว่าในตารางสำหรับวันพุธมันมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ที่เราเอามาจับวินกันได้นะครับผม บางท่านก็ต้องการอย่างนั้น อ่าเจ็ดสิบสี่นะครับเจ็ดสิบสี่ แล้วก็เจ็ดสิบเก้า อ่า เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสอง แปดสอง นะครับ แปดสาม นะครับผม ต่อเลย แปดสิบสี่ อ่า แปดสิบห้า โอ้ย <laughs> เสียงหายนะครับ อ่า อาจจะไม่ค่อยฟังไม่ค่อยชัดเจนเท่าทุกรอบนะครับผม อ่า เก้าสิบสอง แล้วก็ เก้าสิบสี่ นะครับผม อ่า นี่ เราพอเราจับวินแล้ว มันจะได้ประมาณนี้ อ่ะ แป๊บหนึ่ง เอาละ ทีนี้มาถึงขั้น เอ่อ ที่สอง โกอีฟจะเก่งให้ก่อนนะฮะ สำหรับ เอ่อ ใน อี พี นี้ สำหรับใน อี พี หน้าเราจะมานั่งคุยว่าตัวไหนเด่น อ่า แล้วก็ตัวไหนรอง เพราะว่าถ้าเราคุยตรงนี้เลย สำหรับ อี พี นี้เลย มันจะยืดเยื้อ แล้วก็จะสาย จะ เอ่อ เวลามันก็จะเยอะนะครับ โกอีฟจะ เอ่อ ให้เวลามันกระชับกระชับหน่อยนะครับ อ่ะ เก่งเลย อย่าช้านะครับ จะได้เป็นแนวทางสำหรับการซื้อหาลอตเตอรี่ เพราะว่าน่าจะเริ่มได้วันที่ห้านะครับ บางครั้งที่อยู่บ้านบ้านเรานะฮะ ศูนย์สาม ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง นะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ ก่อนเลยฮะ หนึ่งสี่ นี่ภาพเข้าให้ เอ่อ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ ก็ดูจากตรงนี้เด้อ รวมกัน โกอีฟก็จะจับตารางคู่นะฮะ ตารางคู่ของประจำวัน แล้วก็อาจจะเป็นดูเหมือนตัวเก่าสำหรับเมื่องวดที่แล้วด้วยซ้ำไปนะครับ อืม นะครับนะ อ่ะ ต่อครับต่อ แล้วก็จะเป็น อืม ศูนย์สี่ อ่า ศูนย์สี่ ตัวนี้ ซึ่ง อ่า ส่วนเน้นอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันอีกทีนะครับ อีก อี พี หนึ่ง อันนี้ก็จะบอกแนวทางไว้ก่อนนะครับ อ่า นะครับ อืม นี่ประมาณนี้ แล้วก็ <coughs> เจ็บคอ ขอโทษนะครับผม ศูนย์แปด เออ หนึ่งแปด นะครับ หนึ่งแปด อ่า สองหก หรือ หกสอง ตัวเดียวกันนะครับ ท่านที่ซื้อหาก็ถ้ามาเจอสัวเลขประมาณนี้ ก็หยิบจับไว้เสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะครับ เสี่ยงโชคไว้ได้นะ อ่า อ่า นะครับ ก็จะ มีเลขไม่เยอะสำหรับงวดนี้ไม่เหมือนเมื่องวดที่แล้ว โกอีฟก็ จับวินให้เพราะมีคนมาบอกว่าให้วินให้หน่อยนะครับอย่างที่บอกไปให้วินให้หน่อยอ่าหกแปดหกเก้า อ่า แล้วก็เจ็ดเก้านะครับในกลุ่มเลขเจ็ดเก้ากระโดดนิดนึงก็คือจับเลขล่างนะครับ อ่าจับเลขข้างขึ้นบวกกับ ดวงประจำนะครับผม เออ หนึ่งเก้าอ่าจริงๆหนึ่งเก้าเนี่ย เป็นเลขประจำวันของ อ่าเลขประจำวันของ วันพฤหัสนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับตรงนั้นอีกที นะครับผมเออนะครับ อืม แล้วก็เก้าศูนย์แล้วนะเก้าศูนย์ เก้าสี่ เลขที่พึงจะเป็นนะฮะ อ่าก็จับ อ่าข้างขึ้น บวกกับ ดวงประจำนะครับนี่ดังนี้เลยฮะอย่างนี้เลยเผื่อท่านใดจะไปจับเอง บางครั้งไม่จำเป็นต้องว่าจับข้างขึ้นตารางเดียวนะครับ แต่บางงวดก็จะเป็นแค่ตารางเดียว เข้าอยู่ในนั้นหมดเลยนะ เอ่อมีอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นนะฮะเพราะมันเป็นข้างขึ้นจะมาอีกไหมนะเก้าสองฮะ เก้าสอง นะครับ อ่ามาเช็คดูอีกทีสามศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดจริงๆมันศูนย์ห้าใกล้เคียงนะฮะ ศูนย์ห้านะ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด นะอยู่ในตารางนี้นะครับศูนย์เก้า ในตารางชุดของ ซึ่งจริงๆเนี่ย งวดนี้เนี่ยจริงๆในใจของโกอีฟเนี่ย รักเจ็ด นะครับ รักเจ็ด เจ็ดกับหนึ่ง ซึ่งจะเป็นข้างแรมเจ็ดกับหนึ่ง แล้วก็สี่ใจรักมากแต่เดี๋ยวเรามาคำนวณกันอีกทีว่าอะไรจะเด่นนะฮะแต่นี้คุยกันโดยประมาณก่อนนะฮะประมาณก่อน ซึ่งยังไม่รู้เดี๋ยวเรามาคุยเราเอ่อโกอีฟหาสูตรคำนวณอีกทีนึงนะครับ เออแต่ให้คุยตรงนี้เป็น พอประมาณอย่างนี้ก่อน นะครับ ซึ่งยังไม่รู้อีกทีหนึ่งนะ เออห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเป็นไปได้ไหมห้าเจ็ด ก็อ่าจับข้างแรมเลยฮะ ข้างขึ้นกับข้างแรมชนกันเลยเด่นมากครับผม เนาะ เออ เออแล้วก็มาสามเจ็ด สามเจ็ดแล้วสี่ สี่หกได้ไหมสี่หก อ่า ถ้าคนรักเจ็ดนะฮะลองจับชนอะไรที่เป็นเจ็ดจับชนให้หมดนะครับ เจ็ดสี่สี่เจ็ดอย่างเงี้ย นะครับ เจ็ดสี่อย่างเงี้ย จับชนให้หมดเลยครับ หรือถ้ารักสี่รักแปดจับแปดชนให้หมดเลยฮะอะไรที่มีสี่จับสี่ให้หมด จับจับตัวเลขสี่ให้หมดนะครับสี่คู่อะไรจับให้หมด นะครับแล้วเรามาชอบเรามาตัดคัดออกอีกที นะครับผม นะเอาละครับผมสำหรับเอ่อการเอ่อลุ้นหรือว่าการเป็นแนวทางสำหรับ อี พี เนี้ยโกอีฟก็จะให้ประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็ตัดเล่นกัน แต่โกอีฟให้ งวดนี้นะฮะ โกอีฟยังไม่ฟันธงนะว่าเป็นเลขอะไรแต่ ในใจในใจในใจ ในใจโกอีฟชอบสี่กับเจ็ด สี่กับเจ็ด มาไหม อ่าอีกตัวหนึ่งที่ที่ที่ชอบนะฮะที่ชอบก็ตัวข้างขึ้นเอตัวข้างแรมซึ่งมันเป็นข้างแรมเนาะ เนี่ย โกอีฟชอบนะฮะ จะเด่นขนาดไหนเดี๋ยวโกอีฟมาคุยอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเรามาหาด้วยกันดีกว่า นะครับผม อ่ะสำหรับท่านที่เข้าเอ่อท่านที่ชื่นชอบนะฮะและเข้ามาแล้วก็โกอีฟฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โกอีฟด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นแรงใจแล้วก็สนับสนุนให้โกอีฟโดยให้ได้ถึงยอด sub แล้วก็ชั่วโมงได้ถึงนะครับผมโกอีฟขอฝากด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็เพียงแค่นี้นะครับเนาะแล้วเดี๋ยวเรามา อี พี หน้าเรามาคุย เลขเด่น ว่าอ่าว่าเลขไหนเด่นสำหรับประจำงวดวันพฤหัส ที่สิบหกมีนาซึ่งตรงกับแรมสิบค่ำเดือนสี่ นะครับผมโอเคสำหรับ อี พี นี้โกอีฟขอลาไปก่อนขอให้ท่านสุขภาพดีเฮงๆรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับผม